แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาเจอกับแรงค์ 1633 นะครับ ชื่อทีม Fuck You Mother นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วครับ เราก็โดนทำนูนะครับเสมอไป แรงค์ก็ยังอยู่เท่าเดิมครับ 1864 นะครับ 1864 นะครับ เซ็งจัดคลิปที่แล้วนะครับ ทุกคนมาเกมนี้ก็อัลฟอนโซเดวี่มาแทนนะครับ แล้วก็ต้องปรับ เป็นเท้าซ้ายนะครับ เปิดมุมโค้งเข้าหาประตู มาในแผนเดิมครับ 4-3-1-2 วันนี้ก็มาเจอกับโค้ชกาเลนนอยนะครับของฝั่งคู่แข่ง 3-2-3-2 นะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ตำนานทองแล้วก็ไอคอนผสมกันนะครับ ก็จะเป็น รูปแบบการบุกจากด้านข้างนะครับ โค้ชของเขาด้านข้างก็ได้ตรงกลางก็ได้เพราะหน้า 2 ใช่ป่าวะ นั่นแหละ แล้วก็ด้านข้างปีกซ้ายขวานะเบคแฮมกับไลออนกิก ต้องคอร์สบอลแม่นๆนะครับ โค้งๆแล้วก็ให้มง หรือไม่ก็ให้เข้าฮอต เราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า ใครจะได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ ใครจะได้เขี่ยก่อน และ ฝั่งไหนจะเป็นฝั่งตั้งรับนะครับ ต้องทำสมาธิดีๆนะครับ ก่อนจะเริ่มการแข่งขัน มีผลนะครับ สมาธิเนี่ยเวลาเราเล่นอยู่ในเกมเนี่ย ถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยเราก็จะส่งติด ส่งขึ้นหน้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ได้เป็น ทีมเยือนนะครับ เล่นเกมรับก่อนก็ป้องกันที่เด็ดลูกเขียวของเขาก่อนนะครับ มา ลุย ไปไรการ์ดลงมา บาเออร์อย่าพึ่ง เอ้ย โอ้ <coughs> โห บาเป้มันหลุดแล้ว ชิบหายแล้ว โอเค เขาไม่จ่ายบาเป้นะครับ เขาแทงมาให้กุลลิต จ่ายไป เดวิดเบคแฮม มอง ใจเย็น เดวี่เติมมาแล้ว ไม่มีใครเข้าอย่างนี้ก็กระชากไปเรื่อยๆนะครับ เดวี่เห็น กากาวิ่งทำทางครับ เดคาโดกาโอ้โห ไม่ถึงนะครับ วิ่งไปไม่ถึงบอล เซ็งจัด เสียโอกาสไปนะครับ เกมบุกของเรา เอามานั่งเล่นเกมรับกันต่อนะครับ ใจเย็นใจเย็น เราจะไม่เข้าบอลพรวดพลาดนะครับ เอา เกม เอา บาเป้เขาหลุดแล้ว ชิบหายแล้ว อย่าสกัดไป เอา ไม่ได้อีก โอ้โห เข้าทางเลยอย่างนี้ เอา ยังเข้ามือนอยเออร์ บอลคูคีคูคีไป เหมือนดวงเขาจะดีกว่านะ เมื่อสักครู่นะ บอลคูคีไปหาเขานะ โอเค วิล่า เดี๋ยวไปแคม โอ้โห คนแน่นเลยอะ formation ทีม รูปแบบการยืนของเขาแบบแน่นจัด ฟารันพลิกหนี โอเค แทงมา โอ้ ไม่ได้นะครับ ผมเห็นกาก้าแล้ว แต่กดแทงแล้วมันมาไม่ถึง มงไป เดนิส เอวิน มาวีเอล่าครับ คอยออกบอล รอ ใจเย็น โอ้ แน่นจัด ฟารันพลิก ยิง โอ้โห ติดบล็อก ราฟาเอล วารานนะครับ สองลูกละ สองลูกละ ลูกคล้ายๆกันพลิกอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ ไรการ์ดลงมาปิด โอ้มาถึงแบบโอ้หลุดแล้วลูกนี้ไรการ์ดลงมา ยังแน่นยังแน่นยังปิดเขาได้ดีนะครับเขาจ่ายพลาด ลูกนี้แหละ ลูกนี้แหละโอ้โหไม่ได้นะครับแรชฟอร์ดจ่ายย้อนกลับหลังมาวีล่าใจเย็น โอ้โหมาดินี่อาจเอ้าฟอรัน เขายังได้นะครับ นึกว่าดวงจะมาฝั่งเราซะละ เนต้าคุมเชิงเนต้าโอ้ไม่ทันแล้วโอ้เบียดมันไปเบียดมันโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นรุดกุลิตนะครับเข้าฮอตไปเรียบร้อยโดนนำไปแล้วครับ1-0โอ้โห กุลิตวิ่งดีใจแบบโอ้โห อย่างเซ็งอ่ะโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย งานมาอีกแล้ว <laughs> แม่งชอบโดนนำก่อนนะทุกคน ไป แรดฟอร์ดจ่ายไปดิโก้กาก้าดิโก้ฟอรันมีเหลี่ยมนิดนึงเรียบร้อยยิงไปดิ1-1นะครับโอ้โหมีเหลี่ยมนิดเดียวนะ ได้ยิงเว้ย เดียโก้ฟอรันตีเสมอแล้วทันควันจัด เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย โอ้ ในเกมรับดีๆแล้วทีนี้ เมื่อกี้มันหลุดได้ไงไม่รู้นะเอ็มบัปเป้เนต้า ดักพลาดนะครับทุกคน เอาโดนเอาบอลเออร์ลงมาปล่อยเขาเปิดมาเลย วัดดวงไป <laughs> เมื่อกี้คือถ้าเขาเปิดแม่นก็เรียบร้อยทุกคนแต่แค่ดวงเรายังดีอยู่ วิเอล่า โอ้ยโอ้จับยาว โดนดาวิดอาราบานะครับเข้า มาปะทะเรียบร้อยเลย เอ้ยเกมรับเรายังได้อยู่เว้ยไป เดวี่จ่ายไปกาก้า กาก้าจ่ายมาแรดฟอร์ด โอ้จ่ายแบบ มาได้ยังไงเนี่ยลูกนี้เดโก้ฟอรันซัดเลยมีเหลี่ยมแล้วโอ้ไม่ได้นะครับกาก้าเรียบร้อยริคาโดกาก้าซ้ำดาบ2นะครับโอ้โห โคตรชอบจังหวะฟอรันพลิกอะหามุมยิงแบบโอ้ถ้าเข้าเมื่อกี้นะโคตรคม สุดจัดลูกรักของเรานะครับเดียโก้ฟอรันร่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พลิกแซงขึ้นมานำแล้วครับนอนๆนะครับโอ้โห2-1นะครับ เปลี่ยนโยนครับลงไปนะครับแทนริคาโดกาก้า โอ้โหแผนของเขา ก็ยังผสมผสานนะครับฟีเจอร์ตำนานทองแล้วก็ไอคอนนะครับ ส่วนของเราก็เหมือนเดิมเลยเปลี่ยนแค่กาก้าออกครับเอาโยนครับลงไป ทีเด็ดลูกเคลียร์เราบ้างแล้วไหมทีเด็ดลูกเคลียร์ไป แรดฟอร์ด จ่ายไปฟอรันเอาถึงแรดฟอร์ดว่าไงแทงมาฟอรันเบาๆเลยครับ3-1ครับโอ้โห ว่าไงครับเมื่อกี้ลูกุลิตคุณยิงเราไปก่อนนะครับ <laughs> เอ้ยต้องเล่นนิ่งๆนะทุกคนทั้งเกมรับแล้วก็เกมลุกเลยนะ ถ้าเราไม่นิ่งเราก็ไม่มีโอกาสที่จะแซงนำเขาอย่างนี้นะครับ ต้องเล่นใช้สมาธิมากๆนะ จ่ายไป ยกมา สวย มา เวียร่า จ่ายมาไล่กาด แรดฟอร์ด ฟอร์รัน พลิก รอจังหวะพลิก แทงไป แรดฟอร์ดได้ โอ้โห ติดลาเฟลวารานอีกแล้ว โอ้โห วารานนี่มันสุดจริงๆ จังหวะสวนของเขาบ้างนะครับ อ้าว จ่ายมาติดทาเวล่าผม เดวิดเบคแฮม จ่ายไป รอจังหวะ รายการทำทาง รายการทำทางแล้ว ยกมา เออร์วิน รายการมงไปเรียบร้อยครับ โอ้โห 4-1ครับ มาเลยครับ เมื่อกี้คุณลิดใช่ไหม ผมเอารายการมงคืนนะครับ 3ฐานเสือ <laughs> เจอรายการผมบ้างเป็นไง โอ้โห เมื่อกี้ มาดิครับ ก็มาสิ โอ้โห ฟักจูมาเตอร์ เอ้า โอ้โห แบบ อ๋อ เขากดยอมแพ้นะครับ ทุกคน อย่างนี้ต้องชื่นชมนะครับ คนแบบนี้ ถือว่ามีสปิริตนักกีฬามากๆครับ ขอชื่นชมครับผม สำหรับทีมเราก็แรงเพิ่มไป 6 7 แต้มนะครับ 1,871 โอ้โห โคตรเยอะ มาโคตรไกล สุดจัด เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะไปอันดับที่เท่าไหร่ของแรงกิ้งประเทศไทยกันนะครับ 1,871 ว่ะ ของจริง โอ้โห ยิงคืน4ลูกครับ <laughs> ยิงได้ยังไง กดไป4ลูก โอ้โห สุดจัด อันดับ 15 นะครับ โอ้โห ค่อยๆกระดึบมากระดึบมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ